สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ชื่นใจเมื่อได้ฟัง กับผม ผู้ที่จะมานั่งเล่าเรื่องราวชีวิต เคล้ากลิ่นอายธรรมะ ให้จิตใจของคุณได้ผ่อนคลาย และเติมเต็มพลังในทุกๆวันครับ คุณผู้ฟังครับ เคยสงสัยไหมครับว่า เสียงที่ดังที่สุดในชีวิตคนเรา คือเสียงอะไร บางคนอาจจะบอกว่าเป็นเสียงเครื่องจักรในโรงงาน เสียงการจราจรที่วุ่นวาย หรือเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ที่ดังไม่ขาดสายตลอดชีวิตการทำงาน แต่เชื่อไหมครับว่าสำหรับใครหลายคน เสียงที่ดังจนหูอื้อและน่ากลัวที่สุด กลับกลายเป็นความเงียบในเช้าวันแรก ที่เราไม่มีงานให้ทำอีกต่อไป ความเงียบที่บอกว่า บทบาทหัวโขนที่เราเคยสวมใส่ ได้ถูกถอดวางไว้ข้างหลังแล้ว ความเงียบที่ตะโกนก้องในใจว่า แล้วพรุ่งนี้ฉันจะมีค่าอยู่ไหม วันนี้รายการชื่นใจเมื่อได้ฟัง จะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวของคุณมาวิน ชายวัย หกสิบเอ็ด ปี ผู้ที่เคยเชื่อมั่นว่างงานคือลมหายใจ แต่เมื่อวันเกษียณมาถึง เขากลับพบว่าลมหายใจนั้น แผ่วเบาจนแทบขาดห่วง เขาจะก้าวผ่านความว่างเปล่านี้ไปได้อย่างไร และอะไรคือ เจ็ด สิ่งสำคัญที่จะเข้ามาเติมเต็มรอยโหว่ในหัวใจของวัยเกษียณ ให้กลับมาชุ่มชื้นได้อีกครั้ง ลองวางภาระในมือลง ปล่อยใจให้สบาย แล้วค่อยๆเดินตามรอยเท้าของคุณมาวินไปพร้อมกันนะครับ ไม่แน่ว่าคำตอบที่คุณมาวินค้นพบ อาจจะเป็นคำตอบเดียวกับที่คุณกำลังตามหาอยู่ก็ได้ครับ เช้าวันจันทร์วันหนึ่ง แสงแดดอ่อนๆ ลอดผ่านผ้าม่านสีครีม เข้ามาตกกระทบที่ปลายเตียงเหมือนเช่นทุกวัน นาฬิกาปลุกเรือนเก่าบนหัวเตียงยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือเจ้าของมือที่เอื้อมไปกดปิดมัน คุณมาวินตื่นขึ้นมาด้วยความเคยชิน เขาลุกขึ้นนั่ง ขยับตัวจะก้าวไปหยิบผ้าเช็ดตัวเพื่อรีบอาบน้ำแต่งตัว เตรียมไปประชุมให้ทันเก้าโมงเช้า แต่วินาทีที่เท้าแตะพื้น ความจริงบางอย่างก็แล่นเข้ามาในความรู้สึก ไม่มีการประชุม ไม่มีลูกน้องที่รอเซ็นเอกสาร และไม่มีโต๊ะทำงานประจำตำแหน่งอีกแล้ว คุณมาวินถอนหายใจยาว พลางมองไปที่ตู้เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยชุดสูทสีเข้มเรียงรายเป็นระเบียบ ความรู้สึกโหวงเหวงในอก มันเหมือนคนที่เคยวิ่งมาด้วยความเร็วเต็มพิกัด แล้วจู่ๆก็ถูกกระชากให้หยุดนิ่ง นี่คือสิ่งแรกที่คนวัยเกษียณต้องเผชิญครับ นั่นคือ การยอมรับความจริงของการเปลี่ยนแปลง หรือหลักอนิจจัง ตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมา คุณมาวินยึดติดกับตัวตนที่สังคมมอบให้ ยึดติดว่าเขาคือผู้บริหาร คือคนสำคัญ แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นสลายไปตามกาลเวลา ความทุกข์จึงเกิดขึ้น เพราะใจยังไม่ยอมปล่อยวาง เขาเดินลงไปที่ห้องนั่งเล่น บ้านทั้งหลังเงียบสงบจนได้ยินเสียงจิ้งจกทักทาย ในใจของคุณมาวินเริ่มเกิดคำถามว่า ถ้าฉันไม่ใช่ผู้จัดการ แล้วฉันเป็นใคร ความเคว้งคว้างนี่เองครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด เพราะมันกำลังบีบให้เขาต้องหันกลับมามองสิ่งที่สำคัญกว่ายศถาบรรดาศักดิ์ นั่นคือการมองเห็นจิตใจของตัวเองที่กำลังเรียกร้องการเยียวยา การเติมเต็มสิ่งแรกจึงไม่ใช่การหางานใหม่ทำเพื่อให้ยุ่ง แต่คือการฝึกใจให้ยอมรับว่าทุกสรรพสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง และในความเปลี่ยนแปลงนั้น มีความงดงามของบทบาทใหม่ซ่อนอยู่เสมอ เพียงแต่คุณมาวินยังมองไม่เห็นมันในตอนนี้ครับ ส่วนที่สองรื้อฟื้นความทรงจำในสวนหลังบ้าน หลังจากนั่งนิ่งอยู่บนโซฟาตัวโปรดได้พักใหญ่ สายตาของคุณมาวินก็เหลือบไปเห็นประตูบานเลื่อนกระจกที่เปิดออกสู่สวนหลังบ้าน สวนที่เขาจ้างคนมาจัดไว้อย่างสวยงามเมื่อหลายปีก่อน แต่เขากลับไม่เคยมีเวลาได้ชื่นชมมันอย่างจริงจังเลยหญ้าเริ่มยาวระเกะระกะ กิ่งไม้แห้งร่วงหล่นเกลื่อนกลาด ดูเหมือนว่าสภาพสวนตอนนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับสภาพจิตใจของเขาที่ถูกละเลยมานาน เพราะมัวแต่ไปดูแลเรื่องนอกบ้าน คุณมาวินตัดสินใจเลื่อนประตูออกไป กลิ่นดินชื้นๆ และกลิ่นใบไม้แห้งลอยมาแตะจมูก เขาเดินไปหยุดที่โรงเรือนเก็บของเล็กๆ ที่มุมสวน มือหนาที่เริ่มเหี่ยวย่นตามวัย เอื้อมไปเปิดประตูโรงเรือน ฝุ่นละอองฟุ้งกระจายขึ้นมาเมื่อแสงแดดส่องถึง ภายในนั้นมีกล่องลังพลาสติกวางซ้อนกันอยู่ และบนชั้นวางมีกรรไกรตัดกิ่งเก่าๆ สนิมเกาะวางทิ้งไว้ ทันใดนั้น ภาพความทรงจำสมัยหนุ่มๆ ก็ผุดขึ้นมา ภาพที่เขาเคยมีความสุขกับการเพาะชำต้นไม้เล็กๆ ก่อนที่ภาระหน้าที่การงานจะพรากเวลาเหล่านั้นไป นี่คือบันไดขั้นที่สองของการเติมเต็มครับ คือการกลับมาเชื่อมโยงกับธรรมชาติและสิ่งที่เคยรัก คุณมาวินหยิบกรรไกรตัดกิ่งอันนั้นขึ้นมา ความเย็นของโลหะและน้ำหนักที่คุ้นมือทำให้หัวใจที่แห้งผากเริ่มมีความรู้สึกขึ้นมาเล็กน้อย เขาเริ่มลงมือตัดกิ่งไม้แห้งๆออกทีละกิ่ง ทีละก้าน เสียงกรรไกรที่ขบกิ่งไม้ดัง กริก กริก เป็นจังหวะ ในทางธรรม การทำสวนคือการปฏิบัติธรรมชั้นยอดครับ เพราะขณะที่มือเราตัดกิ่งไม้แห้งทิ้งไป ใจเราก็ได้ฝึกตัดเรื่องราวขุ่นมัวในอดีตทิ้งไปเช่นกัน เราได้เรียนรู้ว่าต้นไม้ต้องการการผลัดใบฉันใด ชีวิตคนเราก็ต้องมีการผลัดเปลี่ยนบทบาทฉันนั้น เหงื่อเม็ดเล็ก ๆ เริ่มผุดขึ้นที่หน้าผากของคุณมาวิน ความเหนื่อยจากการออกแรงท่ามกลางธรรมชาติ กลับทำให้เขารู้สึกสดชื่นกว่าความเหนื่อยจากการนั่งในห้องแอร์เสียอีก เขาเริ่มมองเห็นแล้วว่าความสุขไม่ได้อยู่ไกลตัวเลย แต่มันซ่อนอยู่ในความเรียบง่ายที่เรามองข้ามไปนี่เองครับ
ส่วนที่ สาม รสชาติของปัจจุบันขณะ ขณะที่คุณมาวินกำลังง่วนอยู่กับการกวาดใบไม้กองโต หูของเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเดินเข้ามาใกล้ เมื่อเงยหน้าขึ้น เขาก็พบกับภรรยาคู่ชีวิตที่ยืนถือถาดน้ำชาและขนมปังกรอบส่งยิ้มมาให้ รอยยิ้มที่เขาเคยเห็นผ่านๆในความรีบเร่งของทุกเช้า แต่วันนี้เขากลับมองเห็นความอบอุ่นในแววตานั้นอย่างชัดเจน พักดื่มชาหน่อยไหมคะคุณ เธอกล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงราบเรียบแต่จริงใจ คุณมาวินวางไม้กวาดลง แล้วเดินไปนั่งที่ม้าหินอ่อนใต้ต้นมะม่วง รับถ้วยชามาถือไว้ในมือ ความอุ่นจากถ้วยชาแผ่ซ่านมาถึงฝ่ามือ เขายกถ้วยขึ้นจิบช้าๆ วินาทีนั้นเขาได้กลิ่นหอมของใบชาแบบที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทั้งที่มันก็เป็นชายี่ห้อเดิมที่เขาดื่มมาตลอด สิบ ปี แต่ทำไมวันนี้ รสชาติมันถึงได้ละมุนละไมและหอมกรุ่นขนาดนี้ คำตอบมันอยู่ที่ ความใส่ใจครับ สิ่งเติมเต็มชีวิตลำดับที่ สาม คือการมีสติอยู่กับปัจจุบัน ตลอดชีวิตการทำงาน ใจของคุณมาวินไปอยู่ที่เป้าหมายในอนาคต หรือไม่ก็กังวลกับความผิดพลาดในอดีต เขาดื่มชาเพื่อให้ตื่น ไม่ใช่ดื่มเพื่อลิ้มรส เขากินข้าวเพื่อให้หายหิว ไม่ใช่กินเพื่อรับรู้รสชาติ แต่วันนี้ วินาทีนี้ ภาระหน้าที่ที่วางลงทำให้เขากลับมารู้สึกตัวอีกครั้ง เขามองหน้าภรรยาแล้วพูดออกมาเบาๆว่า ชาหอมจังเลยนะคุณ ขอบคุณนะที่ชงให้ผมดื่มทุกวัน ภรรยาของเขาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มกว้างกว่าเดิม เพราะนั่นอาจเป็นคำขอบคุณครั้งแรกในรอบหลายปี ที่ไม่ได้พูดผ่านๆ การมีสติอยู่กับปัจจุบันทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ทำให้เรารู้ว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ต้องรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ แต่มันเกิดขึ้นได้ทันทีที่เราใส่ใจกับวินาทีนี้ คุณมาวินเริ่มเข้าใจแล้วว่า การเกษียณไม่ใช่จุดจบ แต่คือโอกาสทองที่เขาจะได้กลับมาใช้ชีวิตในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น และนี่เพิ่งจะเป็นการเริ่มต้นของสิ่งมหัศจรรย์ทั้ง เจ็ด ประการเท่านั้น ยังมีเรื่องราวของการค้นพบอีกมากมายรอเขาอยู่ ซึ่งจะเปลี่ยนชีวิตวัยเกษียณของเขาไปตลอดกาลครับ
ส่วนที่ สี่ ร่างกายคือบ้านหลังแรก เช้าวันรุ่งขึ้น คุณมาวินตื่นมาพร้อมกับอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตัว โดยเฉพาะที่หลังและหัวไหล่ ซึ่งเป็นผลพวงจากการออกแรงทำสวนเมื่อวาน เขานั่งนวดแขนตัวเองเบาๆ พลางเหลือบมองกระปุกยาแก้ปวดและยาลดความดันที่วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะข้างหัวเตียง ในอดีต เขาเคยมองว่าอาการเจ็บป่วยคืออุปสรรคที่ต้องรีบจัดการให้หาย เพื่อจะได้รีบกลับไปทำงาน เขาใช้ร่างกายเปลืองเหมือนรถยนต์ที่เหยียบคันเร่งมิดไมล์ตลอดเวลา โดยไม่เคยสนใจการซ่อมบำรุง แต่วันนี้อาการปวดเมื่อยกำลังส่งสัญญาณเตือนให้เขาตระหนักถึงสิ่งเติมเต็มลำดับที่ สี่ นั่นคือการดูแลรักษากายสังขารครับ คุณมาวินพยุงตัวลุกขึ้นยืนหน้ากระจกบานใหญ่ พิจารณาร่างกายที่เริ่มหย่อนคล้อย ผมสีดอกเหลาและร่องรอยประสบการณ์บนใบหน้า แทนที่จะรู้สึกหดหู่ เขากลับฉุกคิดได้ว่า ร่างกายนี้คือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุด ที่พาเขาฝ่าฟันอุปสรรคมาตลอด หกสิบ กว่าปี ในทางธรรม ร่างกายไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง มันเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาเป็นธรรมดา แต่ในขณะที่เรายังอาศัยบ้านหลังนี้อยู่ เราก็มีหน้าที่ต้องปัดกวาดเช็ดถู ดูแลให้มันใช้งานได้ดี ไม่ให้เป็นภาระแก่ใคร ความคิดนี้เปลี่ยนความรู้สึกขี้เกียจให้กลายเป็นความเมตตาต่อตนเองครับ คุณมามินเปลี่ยนชุดเป็นเสื้อยืดกางเกงวอร์มสบายๆ แล้วตัดสินใจเดินออกจากบ้าน ไม่ใช่การวิ่งเพื่อแข่งขันทำสถิติเหมือนตอนหนุ่มๆ แต่เป็นการเดินแกว่งแขนช้าๆ สูดอากาศบริสุทธิ์รอบหมู่บ้าน ก้าวซ้าย ก้าวขวา หายใจเข้า หายใจออก ทุกย่างก้าวที่เท้าสัมผัสพื้น เขารู้สึกถึงความมีชีวิตชีวาที่ค่อยๆไหลเวียนกลับเข้ามา เขาได้เรียนรู้ว่า การดูแลสุขภาพในวัยเกษียณ ไม่ใช่การฝืนสังขารเพื่อยื้อความหนุ่มสาว แต่คือการประคับประคองให้กายกับใจเดินไปด้วยกันได้อย่างสมดุล สุขภาพที่ดีคือต้นทุนสำคัญที่สุดที่จะทำให้เรามีความสุขกับอิสระที่ได้รับมา และเช้านี้ เหงื่อที่ซึมออกมาไม่ได้นำมาซึ่งความเหนื่อยล้า แต่กลับชะล้างความขุ่นมัวภายในใจออกไปจนหมดสิ้นครับ
ส่วนที่ ห้า ความสุขจากการเป็นผู้ให้ หลังจากกลับจากการเดินออกกำลังกาย คุณมาวินเดินเข้าไปในห้องทำงานส่วนตัวที่เคยเป็นเขตหวงห้ามของบ้าน บนโต๊ะทำงานและในตู้โชว์เต็มไปด้วยของสะสมราคาแพง ปากกาหมึกซึมด้ามหรู นาฬิกาข้อมือหลายเรือน และหนังสือตำราบริหารจัดการมากมาย สิ่งของเหล่านี้เคยเป็นเครื่องแสดงฐานะและความสำเร็จของเขา แต่เมื่อยืนมองดูพวกมันในวันนี้ เขากลับรู้สึกว่าของพวกนี้ช่างหนักอึ้งและเกินความจำเป็น นี่นำมาสู่สิ่งเติมเต็มชีวิตลำดับที่ ห้า ครับ คือความสุขจากการสละออก หรือทานบารมี คุณมาวินหยิบปากกาหมึกซึมด้ามหนึ่งขึ้นมา มันสวยงามมาก และเขาแทบไม่เคยได้ใช้มันเลย เขานึกถึงเด็กหนุ่มลูกชายเพื่อนบ้านที่กำลังเรียนมหาวิทยาลัย และเคยเห็นเด็กคนนั้นชอบจดบันทึก วินาทีนั้น ความคิดที่จะเก็บไว้ เปลี่ยนเป็นความคิดที่จะส่งต่อ เขาเดินถือปากกาด้ามนั้นไปกดกริ่งที่บ้านข้างๆ เมื่อเด็กหนุ่มเดินออกมาและได้รับของขวัญชิ้นนี้ แววตาที่เบิกกว้างด้วยความดีใจ และคำขอบคุณที่สั่นเครือด้วยความตื้นตัน มันสร้างความปิติในหัวใจของคุณมาวินได้มากกว่าตอนที่เขาซื้อปากกาด้ามนี้มาครอบครองเสียอีก คนวัยเกษียณมักกลัวความขาดแคลน จึงพยายามกอบโกยและเก็บสะสม แต่ความจริงแล้ว ยิ่งเรากำมือแน่นเท่าไหร่ ใจเรายิ่งอึดอัดเท่านั้น การได้แบ่งปันไม่ว่าจะเป็นข้าวของ ความรู้หรือประสบการณ์ให้กับคนรุ่นหลัง คือการเปลี่ยนสมบัติให้กลายเป็นสายใย คุณมาวินกลับเข้าบ้านด้วยตัวที่เบาขึ้น แต่หัวใจพองโต เขาเริ่มจัดของในห้องทำงาน แยกหนังสือบริจาคห้องสมุด แยกเสื้อผ้าสภาพดีไปให้มูลนิธิ เขาค้นพบความลับสำคัญว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงในวัยนี้ ไม่ใช่การมีมาก แต่คือการที่เรารู้จักพอ และสามารถเป็นผู้ให้ได้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พื้นที่ว่างที่เกิดขึ้นในตู้เก็บของ กลับถูกแทนที่ด้วยความอิ่มเอิบใจที่เงินทองก็หาซื้อไม่ได้ครับ
ส่วนที่ หก ลดตัวตน เพิ่มการเรียนรู้ ตกเย็นวันนั้น คุณมาวินเดินเข้าไปในครัว เห็นภรรยากำลังเตรียมอาหารเย็นอย่างขมักเขม้น ปกติเขาจะแค่นั่งรอที่โต๊ะอาหาร อ่านหนังสือพิมพ์รอเวลาทานข้าว แต่วันนี้ความรู้สึกอยากตอบแทนและการมีสติรู้ตัวทำให้เขาอยากลองทำอะไรใหม่ๆ เขาเดินไปหยิบผ้ากันเปื้อนมาสวม แล้วเอ่ยปากขอเป็นลูกมือช่วยภรรยาทำกับข้าว ภรรยาหัวเราะเบาๆด้วยความเอ็นดู เพราะตลอดชีวิตคุณมาวินแทบไม่เคยหยิบจับตะหลิวเลย นี่คือสิ่งเติมเต็มลำดับที่ หก ครับ นั่นคือการลดอัตตาและเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่
การเป็นผู้บริหารระดับสูงมาทั้งชีวิตทำให้คุณมาวินติดนิสัยผู้รู้และผู้สั่งการ แต่วินาทีที่เขาพยายามจะเจียวไข่ แล้วทำน้ำมันกระเด็นใส่แขน หรือทำไข่ไหม้จนดำปี๋ ความเป็นเจ้านายก็พังทลายลง เหลือเพียงนักเรียนโข่งในห้องครัว แทนที่จะหงุดหงิดโมโหเหมือนแต่ก่อน เขากลับหัวเราะออกมาดังลั่นพร้อมกับภรรยา เสียงหัวเราะที่เกิดจากความผิดพลาดของตัวเอง มันช่างผ่อนคลายอย่างน่าประหลาด เขาได้เรียนรู้ว่าการยอมรับว่าตัวเองไม่รู้ และพร้อมที่จะเริ่มนับหนึ่งใหม่ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่คือยาวิเศษที่ช่วยกระเทาะเปลือกแห่งตัวตนที่แข็งกระด้างให้หลุดออกไป ในวัยเกษียณ โลกหมุนเร็วขึ้น มีเทคโนโลยีใหม่ๆ มีเรื่องราวใหม่ๆ เกิดขึ้นทุกวัน ถ้าเราทำตัวเป็นแก้วน้ำที่เต็มปรี เราจะกลายเป็นคนแก่ที่ล้าสมัยและขวางโลก แต่ถ้าเรายอมเทน้ำในแก้วออกบ้าง ทำตัวเป็นเด็กที่ตื่นเต้นกับโลกใบใหม่ หัดใช้แอปพลิเคชันในมือถือ หัดทำอาหาร หรือหัดทำงานศิลปะ เราจะพบว่าชีวิตยังมีเรื่องสนุกให้ค้นหาอีกมากมาย มื้อเย็นวันนั้น แม้ไข่เจียวจะเกรียมไปนิดและเค็มไปหน่อย แต่มันกลับเป็นมื้อที่อร่อยที่สุด เพราะมันปรุงรสด้วยความถ่อมตน และความสนุกของการได้ลองผิดลองถูก คุณมาวินตักข้าวเข้าปากพร้อมรอยยิ้ม พลางคิดในใจว่า พรุ่งนี้เขาจะลองหัดซักผ้าด้วยเครื่องดูบ้าง ชีวิตวัยเกษียณเริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วครับ สีสันที่เกิดจากการกล้าที่จะเป็นคนไม่รู้ และกล้าที่จะเรียนรู้ใหม่อีกครั้ง
ส่วนที่ เจ็ด ความสงบเย็นภายในใจ ค่ำคืนนั้น หลังจากทานอาหารเย็นฝีมือตัวเองที่แสนอร่อย และเก็บล้างเรียบร้อยแล้ว คุณมาวินไม่ได้เปิดโทรทัศน์ดูข่าวสารบ้านเมืองเหมือนทุกคืน เขาเลือกที่จะเดินขึ้นไปที่ห้องพระชั้นบน ห้องที่เขาเคยกราบไหว้แบบเรียบๆ ขอพรให้งานสำเร็จแล้วก็จากไป แต่วันนี้เขามาเพื่อค้นหาสิ่งเติมเต็มลำดับสุดท้าย ลำดับที่ เจ็ด นั่นคือการสร้างเรือนใจด้วยความสงบ หรือการปฏิบัติภาวนาครับ คุณมาวินนั่งคุกเข่าลง แสงเทียนสว่างไหวๆเบื้องหน้าพระพุทธรูปองค์เล็ก เขาค่อยๆหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกๆ และผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ในช่วงแรก ความคิดต่างๆยังคงวิ่งพล่านในหัว เรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องลูกหลาน เรื่องข่าวสารบ้านเมือง เปรียบเสมือนน้ำในแก้วที่ถูกคนจนขุ่นคลัก แต่เมื่อเขานั่งนิ่งๆ เฝ้าดูมันไปเรื่อยๆ โดยไม่เข้าไปปรุงแต่ง ไม่หงุดหงิดกับความคิด ตะกอนแห่งความวุ่นวายก็ค่อยๆ นอนก้น น้ำในใจเริ่มใสสะอาดขึ้น ความเงียบในยามค่ำคืนที่เคยทำให้เขาเหงาจับใจ กลับกลายเป็นความสงบเย็นที่โอบอุ้มจิตวิญญาณ เขาได้สัมผัสกับความสุขที่ประณีตยิ่งกว่าความสุขจากการกินหรือการเที่ยวเตร่ มันคือความสุขที่เกิดจากความว่างและความเบา ในวินาทีนั้น คุณมาวินเข้าใจแล้วว่า บ้านที่แท้จริงไม่ใช่ตึกปูนที่เขาอาศัยอยู่ แต่คือใจดวงนี้ต่างหาก ถ้าใจร้อนรุ่ม ต่อให้อยู่ในคฤหาสน์ก็เหมือนอยู่ในกองไฟ แต่ถ้าใจสงบเย็น ต่อให้นั่งอยู่ใต้โคนไม้ ก็มีความสุขเหมือนอยู่บนวิมาน การได้กลับมาดูแลรักษาใจ มันปัดกวาดขยะอารมณ์ออกไปทุกวัน คือหลักประกันความมั่นคงทางจิตวิญญาณ ที่จะทำให้เขาเผชิญกับความแก่ ความเจ็บ และความตายได้อย่างไม่เกรงกลัว คุณมาวินลืมตาขึ้นพร้อมรอยยิ้มที่มุมปาก เป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากความแช่มชื่นภายใน ครบถ้วนแล้วครับสำหรับ เจ็ด สิ่งมหัศจรรย์ที่จะมาเติมเต็มชีวิต แต่เรื่องราวของเขายังไม่จบแค่นี้ เพราะเมื่อใจเปลี่ยน โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย มาดูกันครับว่าความเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลอย่างไรต่อไป
ส่วนที่ แปด เพื่อนแท้ในวันที่ไร้หัวโขน บ่ายวันศุกร์ เสียงโทรศัพท์มือถือของคุณมาวินดังขึ้น หน้าจอโชว์ชื่อวิชัย เพื่อนรุ่นน้องที่ทำงานเก่า ที่เพิ่งเกษียณตามหลังเขามาหมาดๆ เสียงปลายสายฟังดูร้อนรน และเต็มไปด้วยความทุกข์ใจ วิชัยระบายความอัดอั้นตันใจ เรื่องความว่างเปล่า และการไม่ได้รับการยอมรับเหมือนเก่า ถ้าเป็นคุณมาวินเมื่อเดือนก่อน เขาคงจะรีบตัดบท หรือไม่ก็ผสมโรงบนด่าโชคชะตาไปด้วยกัน แต่คุณมาวินในวันนี้เปลี่ยนไปแล้ว เขานัดวิชัยมานั่งคุยที่บ้าน พร้อมชากลิ่นหอมกรุ่นที่เขาชงเองกับมือ คุณมาวินทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ดีอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาไม่ตัดสิน ไม่สั่งสอน ไม่ขัดจังหวะ แต่รับฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเมตตา เมื่อวิชัยระบายจนหมดเปลือก คุณมาวินจึงค่อยๆเล่าถึงสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา เขาเล่าเรื่องการทำสวน เรื่องไข่เจียวไม่ไหม้ และเรื่องความสงบในห้องพระ น้ำเสียงที่เย็นสบายและแววตาที่มีความสุขของคุณมาวิน เหมือนน้ำเย็นที่ราดรดลงบนกองไฟในใจของเพื่อน วิชัยมองหน้าคุณมาวินแล้วเอ่ยปากว่า พี่ดูเปลี่ยนไปนะ ดูหนุ่มขึ้นและมีความสุขกว่าตอนเป็นผู้บริหารซะอีก คำพูดนั้นยืนยันว่า สิ่งที่คุณมาวินเพียรทำมาทั้งหมดไม่ได้สูญเปล่า เขาได้ค้นพบว่า บทบาทใหม่ในวัยเกษียณที่ทรงคุณค่า คือการเป็นกัลยาณมิตร เพื่อนแท้ที่ไม่ต้องมียศตำแหน่งมาค้ำคอ แต่มีความปรารถนาดีเป็นที่ตั้ง การได้ใช้วุฒิภาวะและประสบการณ์ชีวิต ช่วยประคับประคองจิตใจคนรอบข้าง คือหน้าที่ใหม่ที่ยิ่งใหญ่และน่าภาคภูมิใจ คุณมาวินตบบ่าเพื่อนเบาๆ แล้วชวนวิชัยไปดูต้นไม้ที่หลังบ้าน จากบทสนทนาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ เปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะ และการแลกเปลี่ยนเคล็ดลับการใช้ชีวิต มิตรภาพในวัยเกษียณจึงไม่ใช่การสังสรรค์เฮฮาเพื่อลืมความแก่ แต่คือการจูงมือกันเดินเข้าหาความสงบเย็น และเป็นกำลังใจให้กันในวันที่ตะวันเริ่มคล้อยต่ำลงครับ
ส่วนที่ เก้า ร่มโพร่มไทรของครอบครัว เช้าวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันรวมญาติ ลูกชาย ลูกสะใภ้และหลานตัวน้อย เดินทางมาเยี่ยมที่บ้าน บรรยากาศที่เคยตึงเครียดในอดีต เพราะคุณมาวินมักจะคาดหวังความสมบูรณ์แบบจากลูกหลาน มักจะถามเรื่องความก้าวหน้าในงาน หรือผลการเรียนของหลาน จนทุกคนรู้สึกอึดอัด แต่วันนี้เมื่อรถของลูกชายเลี้ยวเข้ามา สิ่งแรกที่พวกเขาเห็นคือ คุณพ่อที่สวมเสื้อหม้อห้อมสบายๆ ยืนยิ้มแป้นรอรับอยู่ที่หน้าประตู พ่อทำแกงเขียวหวานไว้หม้อใหญ่เลยนะ วันนี้กินกันให้พุงกางเลย คุณมาวินร้องทักอย่างอารมณ์ดี ตลอดมื้ออาหารไม่มีคำถามชวนปวดหัว ไม่มีการตำหนิเรื่องเล็กๆน้อยๆ มีแต่คำถามว่า เหนื่อยไหมลูก พักผ่อนบ้างนะ และการตักอาหารให้หลานตัวน้อยอย่างเอาใจใส่ หลานชายวัยเจ็ดขวบที่ปกติจะกลัวคุณปู่ดุ วันนี้กลับวิ่งเข้ามานั่งตักและกอดคุณปู่แน่น ลูกชายมองหน้าพ่อด้วยความประหลาดใจและคนตื้นตัน เขาไม่เห็นพ่อที่ใจดีและอบอุ่นแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วนะ คุณมาวินเองก็สัมผัสได้ถึงความรักความผูกพันที่ไหลเวียนกลับคืนมาสู่ครอบครัว เขาตระหนักแล้วว่า หน้าที่ของหัวหน้าครอบครัวในวัยนี้ ไม่ใช่การเป็นผู้นำที่ชี้นิ้วสั่งการ แต่คือการเป็นร่มโพร่มไทรต้นไม้ใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มรื่น นกกาบินมาเกาะก็ให้ความปลอดภัย ลูกหลานกลับมาหาก็ได้รับความเย็นกายเย็นใจ ความสำเร็จสูงสุดในชีวิต ไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชีมรดกที่จะทิ้งไว้ให้ลูก แต่คือความทรงจำอันแสนอบอุ่นที่ลูกหลานจะระลึกถึงด้วยรอยยิ้มเมื่อเราจากไป บ่ายวันนั้น เสียงหัวเราะดังลั่นบ้าน คุณมาวินนั่งมองภาพความสุขตรงหน้า แล้วน้ำตาก็รื้นขึ้นมา ไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจ แต่คือน้ำตาแห่งความปิติ เขาได้กู้คืนบ้านที่แท้จริงกลับมาได้แล้ว บ้านที่ไม่ได้ก่อด้วยอิฐปูน แต่ก่อด้วยความรักและความเข้าใจ และนี่คือผลลัพธ์อันงดงามของการนำธรรมะมาขัดเกลาจิตใจในวัยเกษียณครับ
ส่วนที่ สิบ บทสรุปแห่งชีวิตที่งดงาม ค่ำคืนนั้น แสงจันทร์นวลผ่องสาดส่องลงมาที่ระเบียงหน้าบ้าน คุณมาวินนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คือความรู้สึกภายในใจ จากความหวาดกลัวต่อความเงียบเหงาในวันแรก กลายเป็นความดื่มด่ำในความสงบสุขในวันนี้ เขาหลับตาลงทบทวนถึง เจ็ดสิ่งเติมเต็มชีวิต ที่เขาได้ค้นพบและลงมือทำตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับความเปลี่ยนแปลง การกลับไปหาธรรมชาติ การมีสติอยู่กับปัจจุบัน การดูแลร่างกาย การรู้จักให้ การลดตัวตนเรียนรู้สิ่งใหม่ และการสร้างความสงบภายใน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จที่ซับซ้อน หรือต้องใช้เงินทองมากมายเพื่อไขว่คว้ามา แต่มันคือการกลับมารู้สึกตัว และกลับมาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว คุณมาวินค้นพบแล้วว่า ชีวิตหลังเกษียณเปรียบเสมือนช่วงเวลาทองคำของชีวิต ไม่ใช่เพราะเรามีเวลาว่างเหลือเฟือ แต่เพราะเป็นช่วงเวลาที่เรามีอิสระทางจิตวิญญาณมากที่สุด อิสระที่จะปลดเปลื้องหัวโขนที่หนักอึ้ง อิสระที่จะมอบความรักโดยไม่หวังผลตอบแทน และอิสระที่จะมีความสุขได้ง่ายๆ เพียงแค่ลมหายใจเข้าออก คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของคุณมาวินอาจจะเป็นกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นภาพของใครหลายคน บางท่านอาจจะกำลังยืนอยู่ที่ปากเหวแห่งความว่างเปล่าเหมือนคุณมาวินในวันแรก ผมอยากให้กำลังใจว่า อย่าเพิ่งท้อแท้หรือรู้สึกไร้ค่า ขอให้ลองก้าวออกมาทีละก้าว เริ่มจากสิ่งเล็กๆใกล้ตัว ลองรดน้ำต้นไม้ ลองยิ้มให้คนข้างกาย หรือลองนั่งนิ่งๆดูลมหายใจตัวเอง แล้วคุณจะพบว่า ความสุขที่แท้จริงไม่เคยเกษียณไปจากใจเราเลย มันรอคอยให้เราหันกลับมามองเห็นเสมอ ชีวิตคนเราไม่ได้วัดความสำเร็จที่ว่าเราบินไปได้สูงแค่ไหนในตอนหนุ่มสาว แต่วัดกันที่ว่าเราสามารถร่อนลงจอดได้อย่างนุ่มนวลและสง่างามเพียงใดต่างหาก คุณมาวินได้พบคำตอบของเขา และผมเชื่อมั่นว่า คุณผู้ฟังทุกท่านก็สามารถค้นพบคำตอบที่งดงามในแบบฉบับของตัวเองได้เช่นกันครับ ขอเพียงแค่เปิดใจและอนุญาตให้ธรรมะไหลรินเข้ามาโอบอุ้มชีวิต ความสุขที่เย็นใจและยั่งยืนก็จะเกิดขึ้นณวินาทีนี้ทันที และนี่คือทั้งหมดของรายการชื่นใจเมื่อได้ฟัง หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมาชื่นใจ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา หกโมงเช้า และเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ